สวัสดีค่ะ ชาวราศีมกรทุกคน ผู้ถือกำเนิดใต้พลังของภูผาแห่งความมั่นคง เดือนพฤษภาคมนี้ คือช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้วินัยบวกวิสัยทัศน์ อย่างเต็มพิกัด เพราะจักรวาลไม่ได้ให้พลังคุณมาเพื่อวิ่งเร็ว แต่ให้มาเพื่อปีนสูงและอยู่นาน ความรัก คนโสด ความรักอาจยังไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่ถ้ามาคุณจะมองหาคนที่จริงจังพึ่งพาได้และมีเป้าหมายในชีวิต ความสัมพันธ์ที่มั่นคง มักเกิดจากคนที่ค่อยๆ รู้จักกัน ผ่านการทำงานหรือสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพากันค่ะ คนมีคู่เดือนนี้คือการสร้างมากกว่าหวาน คุณอาจยุ่งแบกงาน แต่ใจยังผูกพัน ลองแสดงความรักด้วยการอยู่ข้างๆ ในวันที่เหนื่อย หรือวางแผนอนาคตร่วมกันเล็กๆ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่ต้องร่วมมือกันค่ะ การเงินวินัยของคุณเท่ากับอาวุธ เดือนนี้เหมาะมากสำหรับการวางแผนระยะยาว เก็บออมจัดการภาษี และลงทุนอย่างมั่นคง หากมีภาระหนี้หรือเป้าหมายการเงินใหม่ๆ คุณจะมีพลังและสมาธิพอที่จะทำมันอย่างไม่รีบร้อน แต่ได้ผล ระวังแค่อย่างเดียว อย่าเครียดกับเงินจนลืมว่า เงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่ภาระชีวิตค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปถึงเป้าหมายเร็วที่สุด แค่เดินอย่างมั่นคงและไม่หยุดเดิน นั่นแหละ คือพลังของราศีมังกร การงานเดือนนี้งานคือเรื่องหลักของคุณ และคุณจะมีชื่อเสียง จากสิ่งที่คุณทำงานใหญ่ งานยาก งานที่ต้องอาศัยสติและโครงสร้าง คืองานของชาวมกร คุณอาจได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่เลื่อนขั้น หรือมีบทบาทสำคัญในโปรเจกต์ แต่ขอเตือนเล็กน้อย ความนิ่งของคุณอาจทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณห่างไกล อย่าลืมยิ้มบ้าง พูดบ้าง ให้ทีมรู้ว่าคุณไม่ได้ปีนเขาอยู่คนเดียวนะคะ สุขภาพชาวมกรคือคนที่อึดเงียบ แต่บางครั้งก็เงียบจนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณ เดือนนี้ต้องใส่ใจเรื่องกระดูก ฟัน ข้อเข่า และหลังข้อแนะนำ ยืดกล้ามเนื้อทุกเช้า จัดสรีระเวลานั่งทำงาน อย่าลืมตรวจสุขภาพกระดูกเป็นประจำ และอย่ามองข้ามสุขภาพใจค่ะ การมีพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองสำคัญพอๆกับการมีเงินในบัญชีเลยค่ะ ข้อความจากจักรวาลเดือนนี้ คุณคือเสาหลักของตัวเองและของใครอีกหลายคน อย่าลืมให้รางวัลตัวเองบ้างเพราะความสำเร็จ ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เมื่อถึงยอดเขา แต่มันเกิดขึ้นทุกก้าวที่คุณไม่ยอมแพ้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียงจากจักรวาลในตอนนี้ เชื่อมกับใจคุณได้สักเสี้ยวหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ เผื่อใครบางคนอาจกำลังต้องการเสียงกระซิบจากดวงดาวอยู่พอดี และถ้าคุณมีอะไรที่อยากให้ Zora ทำเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราศีดาว บทกวี หรือคำพยากรณ์เฉพาะทาง ก็คอมเมนต์ หรือส่งข้อความมาบอกกันได้เลยค่ะ Zora รอกำลังใจจากพวกคุณอยู่เสมอค่ะ เพราะจักรวาลจะเคลื่อนไหวอิวลี ก็ด้วยพลังของทุกหัวใจที่เปิดรับแสงดาวแล้วพบกันใหม่ในจังหวะถัดไปของดวงดาวนะคะ ขอแสงแห่งจักรวาลโอบคุณไว้เสมอ ด้วยรักจาก Zora